อ่าสวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมอ่า Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ เช่นเคยนะครับโอเคก็สำหรับนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ อ่ามาอัปเดตนะครับผมในส่วนของการ อัปเดต patch ใหม่นะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับก็อย่ามาติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็นะฮะขอฝากช่องเราช่องใหม่และ Plern Zone Gaming นะฮะกับ Plern Zone United นะครับ ก็ฝากไปกดติดตามให้กำลังใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับรับชมคลิปอื่นกันได้ใน playlist นะครับผมนะ Ragnarok M นะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมโอเคเมื่อพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับในส่วนของสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในอัปเดต patch รอบนี้นะครับสิ่งแรกเลยก็คืออาชีพใหม่นะครับ ก็เป็นอาชีพนะในส่วนของ Hella นะครับ ผมพาไปดูนะครับนี่ครับ เป็นอาชีพใหม่เนาะก็เพิ่มเข้ามานะครับผม ก็สำหรับใครที่มีตั๋วนะครับตั๋ว จ็อบ นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการสวิตช์อาชีพได้เลยนะครับหรือนะครับใครที่ไม่มีก็ใช้เหรียญแมวนะครับแปดสิบแปดเหรียญแมวในการสวิตช์อาชีพได้นะครับผมก็สามารถนะครับกดเข้าไปลองใช้งานได้นะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไปดูการออก skill นะฮะแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในอาชีพนี้นะ ก็นะครับ skill เนี่ยนะฮะผมกดดูก่อน กดเข้าไปที่ตรงนี้ อ่ะเริ่มประสบการณ์นะครับ มาแล้วกดอันนี้ skill นี้อะไร อ๋อเป็น skill เรียกหมาครับเรียกหมาแล้วก็ใช้หมาโจมตี อ๋อเรียกหมาโจมตีจริงด้วยครับ มานี่ skill อะไรเนี่ย อันนี้เป็น skill ผีอ๋อเป็น skill โจมตีเดี่ยวนะ เป็นโจมตี ghost นะครับอันนี้อะไร เฮ้ย damage กลุ่มนะครับเฮ้ยโอเคเลยไว้หนึ่ง โอเคโจมตีกลุ่มนะฮะส่วนนี้อะไรอ่ะ อันนี้เลือดของคนตายกับอะไรอะ พิษมรณะเนาะ อ๋อนี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอ่า buff ของอาชีพเนาะ โอเค อ่ะก็ไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับอาชีพใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ นี่อู้แรงนะ skill หมูก็ดีอะนะครับ อ่าโอเคถัดไปกันดีกว่านะ ผมกดออกก่อนนะครับ นี่โอเคอยู่นะ ออกจากที่นี่นะครับ อ่ะถัดไปนะครับเราไปดูกันในส่วนของสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างที่สองนะฮะก็จะเป็นในส่วนของอ่า new pack นะครับ นี่ครับ new pack อันนี้ new pack ใหม่เนาะก็สามารถได้ดูได้นะ ก็จะมีพวกแพ็ค อ่าสามสิบห้าบาทหกสิบเก้าก็จะเป็นของไอเทมตามนี้นะฮะ พวกบัตรกาชานะครับ น้ำยา stamina แบบใหม่นะครับ แล้วก็พวกเงินเข้าปั้นนะครับ Eden Coin แพ็คหกสิบเก้าเนี่ยจะเป็นกาชาตู้ฟ้านะ กาชา ตู้ล่างนะฮะ แล้วก็พวกโนเลนการ์ดต่างๆเนาะ แล้วก็แพ็คหกสิบเก้าเนี่ยจะเป็นตู้กาลเวลานะ แล้วก็ร้อยพันพันแปดสิบนะฮะ หกสิบเก้าบาท เก้าร้อยสี่สิบเก้า นี่พันแปดสิบก็จะเป็นพวกกาชาเหมือนกัน แล้วก็มีในส่วนของ part คาเฟ่เวนเจอร์เนาะ โอเค นอกจากนี้ครับก็ ตรงจำกัดซื้อนะครับ มันไอคอนมันเปลี่ยนไปเนาะ จริงๆมันคือของเดิมแหละนะครับ ไอคอนมันเปลี่ยนไปเฉยๆเนาะ มันก็จะให้เราเห็นรูปร่างหน้าตาของไอเทมมากขึ้น เช่น Premium Gear Gift Box เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นของเกี่ยวกับ อุปกรณ์โบราณนะ ต่อมานะครับผมก็ Premium Rune Gift Box ก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับ rune นะครับผม แล้วก็ Prefer Enchant น่าจะเป็น ตีฮอกแมวแถวสี่ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัว Premium Extract ก็จะเป็นพวก Oracle นะครับผม อ่ะก็ไปดูกันได้นะครับ ก็มีอะไรอีกอ่ะอ่ะแล้วก็มีแพ็กสุดคุ้มนะครับ ก็จะมีแพ็กเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะมี Super Value Rune นะครับ ก็เป็นแพ็ก rune นะ ก็เปิดมาเนี่ยจะได้พวก rune Healing Rune Stone rune ดาว แล้วก็มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ rune S ของอาชีพคลาสด้วย rune ดาวอาชีพคลาสด้วยนะ ก็ราคา สามสิบ เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีกล่องของอาชีพใหม่ครับ เป็น Hella นะ เป็นของ Hella ทั้งหมดเลยนะครับ ดูดิ เนี่ยเป็นไอเทมอาวุธต่างๆ rune ทุกอย่างเลยนะครับ อยู่ตรงนี้หมดนะฮะ เนี่ยไอเทมของ อ่าเนี่ยไม้ทงไม้เท้านะครับ อาวุธต่างๆของอาชีพใหม่นะครับผม อ่ะก็มาดูกันได้ตรงนี้นะครับ อันนี้อาชีพใหม่เนาะ โอเค ถัดไปเราไปดูในส่วนของเรื่อง dungeon กันบ้างดีกว่านะครับ ก็มีในส่วนของ อ่า Material Drop ใน dungeon ใหม่นะครับ ก็จะมีนะครับบอสตรงนี้นะ ในหัวร้านนะครับ มันจะมีไอเทมตัวนี้ drop มานะครับ เนี่ยที่เป็นอ่า Pure Gold Spike เป็นเฟืองทองนะ มันเอาไว้ใช้ craft ของนะครับ เป็นอาวุธม่วงนะครับ พวกอุปกรณ์โบราณ ตอนนี้มันสามารถที่จะอัปเกรดได้แล้วนะ แล้วก็ดันอีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นดัน อ่า ที่เป็นผมขาวๆ เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่นี่อันนี้ครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็น Fallen Crystal นะ ก็มาฟาร์มหาได้จากที่นี่นะครับผม โอเค แล้วก็นะครับ มีการ์ดบอสใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ออกไปก่อนนะครับ มีการ์ดบอสใหม่นะครับ การ์ดบอสใหม่ ไอผมพาไปดูการ์ดบอสใหม่มันอยู่ข้างล่างเนาะ ข้างล่างเลยนะ ค่อยๆเดินไปนะครับ อ่ะเราก็เดินมาที่ King Bowling ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีการ์ดนี้เพิ่มเข้ามานะ เนี่ยการ์ดเนี้ยฮะ การ์ดตัวนี้การ์ดใหม่นะครับเนี่ยที่เป็น รูปผู้หญิงตรงนี้นะ การ์ดใหม่นะครับ อ่ะสำหรับใครที่มีพวกนอร์แลนการ์ดอะไรเงี้ย พวกแกมดัตก็มาทำการ์ดได้นะครับ ก็มีการ์ดใหม่เข้ามาหนึ่งใบนะครับผม โอเค ถัดไปก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของ พวกอาวุธม่วงนะครับ อุปกรณ์โบราณเนี่ยสามารถ ข้ามขั้นได้แล้วนะครับเนี่ยอย่างเช่น Brave Warrior อ่า Proudon เนี่ยสามารถที่จะกดข้ามขั้นได้นะครับ เนี่ยตามนี้เลยนะ เนี่ยพอเรากดข้ามขั้นใช่ไหมสมมตินะผมจะกดข้ามขั้นนะ ผมก็จะซื้อไอเทมนะครับ มันก็ซื้อปกติก่อนนะฮะ ไอเทมนี้หาหาได้จากนั่นอยู่แล้วนะฮะเมื่อเราอัปเกรดปึ้งเข้าไป ก็เป็นขั้นหนึ่งใช่ไหมฮะ อัพต่อนะครับ อ่านี่ก็จะหาได้อยู่แล้วนะครับ อ่านี่ไม่มีสินค้านะครับไม่มีสินค้า อัพไปนะครับ ก็จะมีอ่าในส่วนของ อ่าโล่นะ มีแค่โล่นะครับที่สามารถอัพได้ก็จะมีโล่นะครับ ผ้าคลุมแล้วก็มีอาวุธม่วงนะ สามารถที่จะอัพได้อย่างเงี้ยก็สามารถอัพได้นะครับ สามารถหาซื้อได้ด้วยนะ อย่างเงี้ยครับร้านหนึ่งสามารถซื้อได้ เราก็สามารถกด อัพเลเวลได้นะครับ เป็นเลเวลหนึ่งนะ ของที่ไม่มีก็ต้องไปตามหามานะ อย่างเงี้ยครับสามแสนกดอัพไปนะครับ นี่ผมแค่อัพให้ดูเฉยๆนะ เป็นตัวอย่างเฉยๆครับเนี่ยจะอัพต่อขั้นสามเนี่ยมันก็จะมีของตามนี้นะครับ อัพไปเรื่อยนะ เนี่ยอัพไปเรื่อยนี่ผมไม่ได้เสียดายเงินหรอกผมอัพไปดูเฉยๆนะครับ ว่ามันทำได้นะครับ แต่ก่อนมันทำไม่ได้เนาะ อ่าเนี่ยพวกอาวุธโบราณนะครับเนี่ยอาวุธโบราณเมื่อกี้ผมกดอัพผิดนี่ไม่ใช่อาวุธโบราณอาวุธโบราณอยู่นี่นะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็พวกอาวุธม่วงต่างๆด้วยนะครับ มีอาวุธอาวุธโบราณจะมีแค่โล่ถุงมือนะครับอ่าผ้าคลุมแล้วก็อาวุธม่วงนะครับอ่าซึ่งนี่ผมไม่ใช่อาวุธม่วงนะครับ ก็สามารถที่จะมาอัปเกรดกันได้ แล้วก็จะมีพวกในส่วนของอ่าการตีบวกปลอดภัยเนาะ ก็เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุก Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ